พ่อค้าแม่ค้าหลาย ๆ ท่านตื่นมาอาจจะไม่รู้เรื่องงงๆงวยๆนะครับผมเนาะอยู่ๆบัญชีโดนอายัดซะอย่างนั้นนะครับผมเนาะ หาว่า เป็นบัญชีม้าครับผมทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมครับอ่าคือตอนนี้ครับตำรวจกำลัง กับธนาคารกำลังตามล่าบัญชีม้ากันอยู่เนาะ แล้วก็ดันปรากฏว่าบัญชีม้าของเราดันไปซื้อของกับเรา ซึ่งเราก็ไม่ไม่มีทางรู้ใช่ไหมครับว่า ลูกค้าเราจะเป็นบัญชีม้า มันไม่มีทางรู้ครับผมเนาะก็คือพ่อค้าแม่ค้าคงไม่รู้เรื่องก็เลยโดนอายัดกันแบบมั่วๆเลยครับ สรุปสั้นๆโดนแบบมั่วๆเลย สาเหตุที่บัญชีม้าทำเพราะว่าต้องการฟอกเงินครับ คือ เขาต้องการที่จะอ่ายังไงดีอืม ซื้อของเราแล้วก็เอาของเราไปขายต่อในราคาถูกเนี่ยนะครับ คือการฟอกเงินนะครับผมเนาะ ถ้าพ่อพ่อค้าแม่ค้าคนไหนโดนก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ โทรไปที่ศูนย์ AOC หนึ่งสี่สี่หนึ่ง กดสองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไป รับเรื่องไว้ แล้วก็ เราก็ต้องไปตามหาตำรวจเจ้าของคดีอีกนั่นแหละครับอ่ะสร้างภาระให้เราไปอีกอ่ะ พร้อมหลักฐานว่าเราสุจริตนะครับผมอ่ะเป็นภาระเราอีกหอบเอกสารไปอีกนะครับ ก็ จำไว้ครับผมเนาะ ก็ผมขอเตือนสั้นๆว่าอย่าให้ใครยืมบัญชีของท่านเด็ดขาดนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ